โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยเลย นะครับผมคุณอยู่กับผมนายนางและผมกับเกม Minecraft ไม่ใช่ Minecraft เอ่อ Kilita กันอีกครั้งนะครับผมก็มาเล่นตัวเดิมนะครับ <laughs> ในแบบเดิมเลย โอเคเปิดกล่องฟรีดีกว่า นี่อันนี้เลย หมดนะครับ โอเค skill วิววิววิว skill ใหม่เว้ยเรียนดิ level up level up ไม่ค่อยจะได้ ได้สอง skill นะครับ skill ที่อยู่ข้างบนนะครับดีแล้ว master skill ก็จะมีพวกแค่นี้นะครับ อันนี้ skill พวกเพิ่มพลังอะไรอย่างนี้นะครับ skill ฟันนะครับ เราก็จะเล่นตัวนี้ตัวเดียวเลยนะฮะเดี๋ยวผมอัพเกมนี้สองคลิปเลย นะครับเดี๋ยวของ ของเก็บ สวมใส่สวมใส่ เราที่เหลือ ขาย โอเคนะครับ ก็เก็บเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็การ ส่วนของอวตารเนี่ยผมไม่รู้นะครับว่าเอาไว้ตรงไหน โอเคแหลกนิดนึงนะครับ อวตารก็จะเป็นพวกแนวนี้นะครับ ถ้าเอาใส่อวตารปุ๊บมันก็จะใส่ทั้งตัวแบบนี้นะครับ หาชุดก่อนนะเออแล้วชุดที่มามาใหม่นะ ก็จะเป็นชุดนี้นะฮะ ชุด warm up แล้วคุณดูดาบอันเนี้ยผมอยากได้มาก มันก็จะมีอีกดาบนึงนะครับเป็นดาบคาราเต้นี่นะฮะ เนี่ยแล้วเวลาฟันมันก็จะฟันแบบทั้งดาบสองดาบ แล้วก็จะมีดูเสื้อนะครับอ่าเสื้อนี่ก็เก่า โคตรเท่อะ ถ้าใส่ชุดเนี้ย <laughs> นี่มันชุดผู้หญิงนี่วะ เฮ้ย นี่นะครับผมแบบนี้นะครับเป็นต้นนะครับ แล้วก็ใช้ลองใช้ดาบดาบอันนี้มันเป็นดาบอะไรวะ โอ้โหดาบดาบแบบดาบแบบพวกนินจาอะไรพวกนี้ ดาบดาบนี้โอ้โหโคตรเทพอะ นี่ต้องดาบนี้เลย ดาบสมุไร ดาบเกรงใจ ใส่หูแมวแล้วรู้สึกมันจะไม่น่ารัก ก็อันนี้ก็จะเป็น ของอวตารนะครับ ย้อนกลับ บวชขายหนึ่งครับเมื่อกี้นี้ไปเล่นแบดมานะครับแล้วเราก็จะไปเล่นกันเลยครับผม ด่านที่ห้านะครับ โอ้นี่สามพันเลยเหรอวะ เราเอาอันไหนดีเอาอันนี้ละกันนะครับโอ้ยยี่สิบเพชร เอาเอาเอาไม่เอาโล่เอาอันนี้ อย่าเพิ่ง ไม่เอาเอาอันนี้แหละ จะมีให้เล่นซ้ำอีกเหรอวะ ก็เล่นไปแล้วก็จะเล่นซ้ำอีกทำไม แต่บางทีเราก็ต้องแบบออกมาเก็บเวลบ้างนะครับ ในบางตัวนะครับ คันตูดแป๊บนึง ผมก็ชอบใช้ตัวถ่ายที่ถ่ายคลิปนะครับ ความยาก นี่ครับผมชอบตัวนี้ก็อยู่พอสมควรนะครับ ตัวเป็นละครมันเท่ ก็จะมีซีซั่นสองซีซั่นหนึ่งตามมานะครับ skill สิ โอ้โห goodbye ด้วย มีผู้เสร็จด้วยนะครับ บอกเสียงนิดนึงเว้ย เนี่ย โคตรเท่อะ มันครับของขั้นหัว กูดบายครับ โคตรเฟี้ยวอ่ะ เหมือนแบบมันตายทุกตัว ไททันนี้มันตายทุกตัว ท่านี้แรงกว่า โอเคเราไปกันเลยครับผมตัวบอส ตัวนี้ก็จะเป็นคาคายานนะครับ คุยานนะครับ โอ้โหโคตรแรงอ่ะ กิ้วแม่ง หลบก่อน โอ้ร้อยยี่สิบตีทีร้อยยี่สิบมันจะแรงกันไปแล้ว เพิ่มเลือดเพิ่มเลือด จบไปท่าตัวแล้วผมปิดกูดบายติด ไอแอมมันทัชด้วยโอ้ไปควงดาบด้วยครับ มันมันมันพูดซ้ำกันไม่ค่อยเท่ M M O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  ผมจะเน้นกดที่ตรงกลางนะครับ เตะผัดไปครับผมด่านนี้ก็จะเป็นด่านบอส โอ้ล่วง เออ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  ว้าว อ่ะก็เวลขึ้นนะครับ เราก็จะมาสู้กับบอสกันเลยนะครับ อย่าง อย่างที่ต้องเตรียมนะครับผมโล่แน่นอนครับ ต้องเตรียมสามอย่างนี้อย่างแน่นอนนะครับ เขากำลังเสริม โอเคงั้นเราไปเริ่มกันเลยครับผม สามอย่างนี้เตรียมไม่เตรียมไม่ได้นะไม่เตรียมไม่ชนะแน่นอน เอาสตังค์หมดเลยมั้งเนี่ย มีแสนกว่าเอง ที่ผมเพิ่งอัพคลิปเอ่อเกมเศรษฐีไปนะครับ เออยังไม่ได้อัพนี่หว่า ความยากง่ายกันนะครับ กดตรงนี้เพื่อใช้นะครับ ก็จะมีพวก เลือดเยอะขึ้น โล่เกราะเกราะ เกราะไก่เกราะเยอะขึ้นมากนะครับ skill อี เอ็กซ์ เป็น skill ที่ เหมือนกับฟันรัวนะครับ แต่ตอนนี้ก็จะสนุกมากๆครับ เนี่ย goodbye ครับผม goodbye หลับไปเถอะ งั้น good night มั้งดีกว่า อันนี้ผมจะตั้งชื่อว่า good night ครับ ผมจะตั้งชื่อไอ้ skill แรกเป็น คมเขี้ยวมหามหาการนะครับ แต่ตอนที่สองเนี่ย จะเป็น ลาก่อนชีวิต ไม่ใช่ดิ เออ แป๊บนึงขอคิดชื่อก่อน เออจำได้ละแฟรงค์เบด นั่นมันชื่อมีดในแม็กนี่มันมี พี บี นี่ไม่ใช่เหรอวะ แต่บอสตัวเนี้ยโหดจริงๆครับผม โคเทนโคเทนโคเทนใจเย็นๆ โคเทนครับผมไม่ goodbye goodbye ไอตัวนี้มันตีโหดจริงๆครับผม เราจะเก็บตัวลูกน้องก่อนนะครับตัวลูกน้องนี่โหดมากๆครับผมทำมันมาเยอะๆ เฮ้ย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  มาเด้ แต่ลดเยอะเหมือนกันนะครับ กูดบายเนี่ย แฟงแฟงบูเลเตอร์แฟงบูเลเตอร์แฟงบูเลเตอร์ เลือดเลือด อู้ ใช้ไม่ได้วะ ใช้ไงวะ เว้ย มันตีนิ่งๆนะครับ มันก็จะมีช่วงเหนื่อยของมันนะครับ โอ้มันมาเป็นคอมโบเลย มาอันสุดท้ายหมดแล้ว ตามีหน้าขอหน่อย มาเลย skill ดาบไฟเหรอ เราก็มี skill เหมือนกันดาบมรณะ กูไปเถอะ ดาบมาไหนแก ดาบไฟมันก็เยอะจัง อุ้ยอุ้ยต้องไปดูกูดบายกูดบาย มีควงก่อนนะครับเป็นเกมที่ผมอาจชอบมากๆนะครับ ในดาบมาใหม่ด้วยนะครับ ผมขอให้ได้ คือสร้างเกาะนั่นไง โอ้ย เสร็จดีใจมากๆครับผมผ่านด่านนี้ได้ ดีใจมากๆครับ level up แน่นอนครับผม เลเวลเขาแค่สี่ครับนั่นไง อันนี้เลเวลเขาแค่หกเองนะครับ ของไม่นะเออแล้วเราก็จะมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับผ่านจนเลเวลสามสิบนะครับ บวกสามสิบโอ้โหโคตรแพง สามารถ ขายดีครับ ขายทุกอย่างที่ไม่ได้ใช้ โอเค ไม่มียา เอ็ม พี แล้ว ดู เค พี นะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับผมพลังโจมตีห้าร้อยสามสิบเก้า และป้องกันสามร้อยแปดสิบสองนะครับ เอช พี สี่ร้อยเก้าสิบหกสิบสามนะครับ เอ็ม พี แปดร้อยสี่สิบสาม สี่สิบห้านะครับผม ก็พอจะใช้ได้แล้วนะครับ เราไปดูกันเลยครับผม ก็จะมีด่านใหม่โอ้โห เยอะจังวะ เลเวลหกแล้วนะครับ เราจะได้ skill ใหม่แล้วนะครับ เออ level up กับ skill ใหม่นะ เราจะเรียนกันนะครับ โอเค แล้วอันนี้ skill skill วิ่งนะครับ เราก็ได้มาแล้วนะครับ เสร็จก่อน เอ่อกำหนด อันนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับผม รอเลเวลอะไรวะ ต้องมีเลเวลสิบนะครับผมถึงจะใช้ได้นะครับ อันนี้ level up ได้นะครับ สองอันนี้ครับผมผมขอเลือก up ปีนะครับ อ่า up ทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill อี เอ็กซ์ ครับผม อี เอ็กซ์ Ultimate นะครับ เป็น skill ที่โหดมากๆครับผม โอเคนะครับผม โอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ